สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ B-MED Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นุ่นมีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นชุดอุปกรณ์ช่วยหายใจ ชนิดมือบีบนะคะ หรือ แอมบูแบค นั่นเองนะคะ ใช้เพื่อช่วยในการหายใจของผู้ป่วยเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ในการช่วยฟื้นและใช้ช่วยหายใจในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ระหว่างการ รอเครื่องช่วยหายใจหรือระหว่างการรับส่งต่อผู้ป่วยค่ะ คุณลักษณะนะคะ ก็จะมีประกอบไปด้วยนะคะ ลูกยางมือบีบนะคะทำจากพลาสติกนะคะ มีความยืดหยุ่นสูง ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยนะคะสำหรับผู้ใหญ่จะมีความจุที่ 1,600 ml นะคะ ก็จะมีวาล์วนะคะ ควบคุมการไหลของอากาศนะคะ และตัวลูกบีบนะคะทำจากพลาสติกแข็งแรงทนทานนะคะ สามารถมองเห็น ได้นะคะ ลิ้นวาล์วจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ มีระบบการไหลกลับของอากาศสู่ถุงลมมีตัวควบคุมแรงดันอากาศให้แก่ผู้ป่วยค่ะ แล้วก็มีหน้ากากซิลิโคนนะคะ หน้ากากซิลิโคนแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะก็คือส่วนที่เป็นสัมผัสผู้ป่วยนะคะ ตรงนี้จะมีความนุ่มและมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ แล้วก็จะมีสาย ออกซิเจนนะคะ ให้เราต่อเข้ากับ ถังออกซิเจนนะคะ ระหว่างรอรับส่งผู้ป่วยค่ะ แล้วก็จะมีถุงลมสำรองให้ขนาด 2,000 ml นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีตัวที่ช่วยใส่ปากให้ผู้ป่วยนะคะ ระหว่างรอการช่วยเหลือค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือให้1เล่มนะคะ ในคู่มือนะคะ ก็จะบอกวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็มีภาพประกอบให้ด้วยนะคะสำหรับการใช้งานก็คือแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสินค้าของเรานะคะได้มาตรฐาน CE นะคะ ก็คือมีคุณสมบัติที่ถูกต้องและเป็นไปตามข้อกำหนดด้านสุขภาพและความปลอดภัยตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องของสหภาพยุโรป การใช้งานนะคะก็คือ เรานะคะจะต่อหน้ากากนะคะเข้ากับจุดนี้ค่ะ ต่อแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ จะเอาไปครอบนะคะ ที่เหนือปากของผู้ป่วยค่ะ แล้วก็กดบีบอย่างนี้นะคะ ก็คือจะช่วยเบื้องต้นนะคะ ระหว่างรอรถฉุกเฉินที่จะมารับนะคะ แล้วก็จะมีถุงลมนะคะ ถุงลมก็จะต่อตรงจุดนี้ค่ะ นะคะ ค่ะ ในกรณีที่เรามีนะคะ ถังออกซิเจนนะคะ ก็สามารถใช้ถังออกซิเจนร่วมด้วยนะคะ ก็คือจะมีสายต่อให้นะคะ ต่อเข้าตรงนี้ แล้วก็ไปต่อกับถังออกซิเจนได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ
กับเวลา
ชุดช่วยหายใจชนิดมือบีบหรือแอมบูแบคค่ะ มีจำหน่ายที่ B-MED Shop ทุกสาขาค่ะ หรือลูกค้าจะเข้ามา ซื้อสินค้าออนไลน์ได้แล้ววันนี้นะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ B-MED Channel ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน